มิเกล อาร์เตต้า กุนซืออาร์เซนอลแอบหัวเสียไม่น้อยกับจังหวะที่ไมลูอิส สเคลลี่โดนไล่ออกแบบค้านสายตา แต่ยังไม่วายชมลูกทีมที่สู้กันเต็มที่จนบุกไปเฉือนวูฟ 1-0 ถึงโมลินิวกราวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลยังรักษาระยะห่างจากลิเวอร์พูลไว้ที่ 6 แต้มแม้ว่าจะลงแข่งมากกว่า 1 นัด แต่เกมนี้เล่นเอาแฟนๆใจหายใจคว่ำหลังท่านเปาแจกใบแดงให้ลูอิส สเคลลี่แบบน่ากังขาทั้งที่เจ้าตัวแค่เข้าไปตัดเกมธรรมดาแต่ก็โชคดีที่ริคาโด คาลาฟิออรีตัวสำรองของทีมกลายเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยในนาทีที่ 74 โดยก่อนหน้านั้น 4 นาทีเจ้าบ้านเองก็เหลือ 10 คนเช่นกันหลังชูอัลโกเมสโดน 2 เหลืองกลายเป็นแดง มันน่าทึ่งจริงๆที่ลูกทีมของผมทำได้อีกครั้ง พวกเขาทุ่มเทสุดตัวแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ความกล้าหาญและความฉลาดในเกม มันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมาก อาร์เตต้าไม่รอช้าชมลูกทีมทันที ส่วนจังหวะใบแดงที่ลูอิส สเคลลี่โดนก่อนจบครึ่งแรกอาร์เตต้าก็อดไม่ได้ที่จะออกความเห็นแม้จะพยายามระงับอารมณ์เต็มที่ มันชัดเจนมาก ผมไม่ปลื้มเลยแต่ผมจะปล่อยให้พวกคุณตัดสินเองเพราะพูดไปมันก็คงไม่ช่วยอะไร พอนักข่าวถามเพิ่มว่าเขาได้เข้าไปคุยอะไรกับผู้ตัดสินบ้างไหม อาร์เตต้าตอบสั้นๆชัดเจนว่า ไม่ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ